สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุกุสุคนนะครับเนาะโอ้โห ช่างทำบ้านเนาะอ่าก็เลย เริ่มเข้าพื้นที่แล้วนะครับเนาะอ่าช่างทำไอ้บ้านสวนเนาะอ่าช่างทำบ้านสวนให้กับไอ้คนที่จะมาปลูกสวนทุเรียนนะครับเนาะอ่าวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็ประสานงานให้เข้าพื้นที่ด่วนนะครับเนาะอ่ามาวัดขนาดเนาะอ่าพื้นที่บ้านที่จะทำให้คนสวนเนาะเอา เงาพอบ่อยหรือไม่ได้ถมดินออกไปอีกบ่หรือมันยาวโพด ฮะ ต้องถมออกไปอีกบ่นะ ปาโถ มันยาวโพดบ่ ปาดเงิน สองห้องนอนเนาะห้องละสามเมตรเนาะ
มันบ่สูงเงินหดคุณเหลียว
ฮะ
มันก็ว่าสูงเงินหดค่าสร้างกัน
ปาโถ
หาหกหมื่นแล้วเนาะ
โอ้ก็แต่มันก็ผสมค่าสร้างสี่ห้าหมื่นเนาะ อ๋อมันคือสิเป็นจุดปุดอยู่หัวพอดีเห็นบ่หลังบ้านนี่คือบ่ให้จงไว้เลย ฮะโอ้เผื่อไว้แล้วโอ้คือเราเผื่อหนึ่งเมตรไว้แล้วโอ้หลังบ้านเผื่อไว้หนึ่งเมตร
เพื่อให้ยางออก
อ่าแล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะสุดตรงไหน
เจ้าต้องมามาถมอยู่พี่เป็นบ่
อ่าต้องต้องถมออกไปอีกแล้วสบายขึ้นนะ อ่าต้องถมออกไปอีกแล้วทางนั้นนะ อ่าวัดดู ปาติโท เอออ่ะ นี่นะครับบรรยากาศครับวันนี้ช่างก็ลงพื้นที่เนาะอ่ามาวัดเว้นระยะห่างไว้เมตรหนึ่ง อ่าหนึ่งเมตร อ่า
ประมาณนี้เนาะ
อ่า เมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งนี่คือใช้ข้านบ่บ่เป็นเสา
อ่า
บ่สายค้าเข้าตกนี่บ่
ใช้ข้าน
ใส่ใส่ค่าตรงนี้ได้เนี่ย
แม่นสายค้าตก
ครับเสานี่เสาเสียบเข้ามาอีก
อ่า เสาเสาเขาสิยับเข้ามาอีก
เสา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 จะย่นเข้ามาเมตรหนึง
อ่าเสาจะย่นเข้ามาอีกเมตรหนึ่ง
อันที่เป็นปูนอยู่นี้แต่ว่าอันนี้มันมันบ่ให้มันชิดหัวนะ
เออบ่ใหญ่ๆมันชิดหัว
เนี่ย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  เนี่ยเนี่ยออกออกออกมานี่เม็ดหนึ่งแล้วนี่
อ่า
วันนี้ออกมานี่แยกมานี่อีกเม็ดหนึ่งนี่เสาอยู่ประมาณนี้เพราะว่าใช้ค่าตัวนี้กับเม็ดเท่านี้เท่านี้
เออเมตรหนึ่งมาเนี่ย แมนแมนแต่ว่าเฮือนโตโตโตเฮือนต้องอยู่บางนี้
ครับประมาณนี้นี่
นี่นี่เสาเสาประมาณนี้แหละ
อ่าเสาจะอยู่ประมาณนี้
พอเนี้ยมันจะซื้อพี่เสา
แนวมันจะซื้อเสาอยู่บางนี้
เสาสีข้างในพี่
อ่า แต่ว่าอันนี้คือ
โอ้ชายคา
ใช่ค่ะ
สายค้า
โอ้ชายคาจะตกตรงนี้แต่ว่าเสาบ้านจริงๆคืออยู่ตรงนี้
ครับ
ไว้ไงคือจากจากหัวเข้ามาเกือบสองเมตร
ไปปักไว้ให้เขาเจ้าถมดิน
อ่าไปปัก เออไปปักไว้เอาเสาไปปักไว้ให้เพิ่นถมดินออกไปอีก
ถมดินออกไปอีกนั่นบ่
แม่ต้องถมออกไปอีกแล้วสลาคือนะ ไม่แต่ถ้าถ้าทำบ้านห้องนอนห้องเดียวเนี่ยมันมันไม่ยาวขนาดนี้ ไหน เออพอดะ
ถ้านอกจากสิเป็นรถรถ
มันยาวน้ำน้ำขั้วเด้
ลดลดบางไหนออก
บ่กระสามเมตร
หื
รถ
เขาต้องลดขนาดลงอีก
รถนาโทงบ่
รถ อัน
รถนาโทงออก
อ่าเราต้องลดขนาดออกอีก
อ๋อรถรถนี่
ลดลดตัวนี้
รถในครัวนี่ออก
ลดลดในขั้วนี่ออกอีก
สองเมตรห้าสิบ
เอาสองเมตรห้าสิบ
เอารถกระปีกมันถือเอาตัวตัวนี้บ่
บอย
ตัวนี้เป็นสามเมตรบ่ตัว
ย่นย่นเข้ามา ย่นเข้ามาไง
อ่ะย่นเข้ามาย่นไหมให้มันน้อยลง
เป็น รถรถพ่วงนี่เป็นสองเมตรห้าสิบบ่
อ่าย่นย่นเข้ามาไหม
สองเมตรห้าสิบ
ต้องต้องได้ถมไปซ้ำนั่นแหละ
นี่เลย เออเอาโอเค
ถมไปสิบสี่เมตรแหละถูกแล้ว
อ่าถมไว้ใส่ไปซี่ไปดูป่ะนี่ อ่า เอออ่ะ
แม่ละบ้านสองหลังมันต้องเฮ็ด
ปาดคือถมออกไปหลายเตือเถอะบัดนี้ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเขานับนับนับมาอีกเกิดกันยังได้ถมอีกมันบ่ ฮะ ถมคือเก่า
มันสิมาง่อยฟังบ่ได้เด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะว่าบ้านบ้านบ้านตัวใหญ่ก็แค่สิบคูณสิบเองนะแต่ว่าห้องกันย้ำมาอีกได้บ่หรือจังได ที่นี่ตัวนี้ยาวได้นี่ อ่าตัวนี้ยาวได้
ถ้าถ้าเฮาถ้าเฮาบ่เอาเอาบ่ชิดกำแพงได้บ่
ได้
อ่าสมมุติว่า
ขยับเข้ามาอีก
มึงมึงมึงมายืนดู เออมายืน
เออบ่ให้ลงน้ำบ่ให้กระโดดลงน้ำอย่ามา <laughs> อ่ะขยับขยับเข้ามาอีก
เอาสิบสี่เมตรได้มึงอ่ะ
อ่ะสิบสี่ไม่ไม่ดึงมาดึงลูดมาเรื่อยๆบอกไหนมันหอสิบสี่นะ อ่าคือเราไม่ต้องชิดกระแพงก็ได้
พอแล้ว
ใส่สิบสี่เมตรอยู่บางไหน อ่าขยับเข้ามา
พี่แล้วมันจะได้อยู่พี่แล้วได้ได้อยู่นอกพี่แล้ว
เออเอาลองลองดูบ้างนี่
เพราะว่าผมกำลังสั่นเลย
หืม
เห็นบ่
อ่าตัวนี้ก็เผื่อไว้ก็ได้เผื่ออาจจะได้ปลูกต้นไม้ต้นทุเรียนต้นหยางใส่นี่เห็นเห็นเป็นสวนหย่อมด้วยเพราะว่าเราทำบ้านสวน
มันตีลักษณะเดี๋ยวทั้งห่างประมาณนี้เพราะว่า
อ่า
ที่มันแคบข้างหลังเนาะ
อ่าทีมันแคบเอาลองลองไปก้าวดูมันเหลืออยู่จังเมตรอ่ะก้าวดูจากจากบางเหลืองนี่ไปเอา อ่าลองก้าวดูดิวัดดูดิ
เออ
โอ้ <laughs> แต่ละเมตรกับพี่ <laughs> อ่าดึงไป อ่าดึงไป
โอ้เฮ็ดหัวในอยู่นี่
อ่า ฮะ อ่าตักตรงนี้ จังเมตรนี่
สี่เมตรสี่เมตร
สี่เมตรเอาสี่เมตรพอปะ หรือมันได้ลักษณะนี้
มันตั้งได้
อ่า
นี่นะ
เปะของมัน
ประมาณประมาณห้าเมตร
ห้าเมตรเฉพาะบางนี้เราบางนั้นอาจอาจจะบ่ซ้ำกันกับยามันเพราะว่าหัวมันออกไปน่ะเนาะ
หาบถมนี้
เอาบ่ถมอ่าถ้าไม่ถมอีก
ถ้าบถมอีกถ้าถ้าถมอีก
อ่า
ค่อยค่อยค่อยเลื่อนมาชิดได้
อ๋ออ่าอ่าอ่า
อันนี้
แต่แต่พูดง่ายๆก็คือต้องถมอีกจากรถหนึ่งเนาะอย่าบอกอีกมันมันมินโพด นั่นบ่
ถมจังเลยถม
อ่ะ อ่ะบัดนี้ไอ้เสาเสาเสาเราจะอยู่ตรงไหนเพื่อเราเพื่อไปเมตรหนึ่งแล้ว
ที่ยับขึ้นมาเมตรหนึ่ง
ประมาณเมตรหนึ่ง
อ่าอยากเข้ามาอีกเมตรหนึ่ง
ประมาณนี้ครับ
อ่าเสาจะเราจะอยู่ตรงนี้
แม่
เออเอาเพราะว่าเสาอยู่ตรงนี้อันคืออันบอกนั้นคือเขาเพื่อไว้ซื้อ
แม่
และใช้ค่าน้ำ
แต่ถ้า
น้ำตกก็จะอยู่ตรงนั้น อืม
น้ำน้ำ น้ำบ่ได้ตกทางนี้น้ำ
อ่าน้ำตกบางนี่ก็อันนี้คือเสาปีกที่เราคุยกันนะ
ทางหน้าทางหน้าตกคือเก่านี่
ข้างหน้ามันจะตก
เออเออกระยามันเพราะว่าเสามันอยู่นี่แค่มันออกไปซื้อมันจะตกบางนี่
ตกข้างหลังพี่ แม่จะตก
น้ำจะไปทางโน้นโอเคโอเคบ่เป็นยัง
แต่บ่ได้วัดไปพุ่นมันจะกินเฮือนใหญ่บ่
อ่ะกินมามันจะกินเฮือนใหญ่บ่ขยามาทางนี้มันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านใหญ่นะสิบคูณสิบ เออเอาวักปักไว้เลยก่อน
เออ
เออเออ คร่าวๆอยากรู้เฉยๆอ่าบัดนี้ความ
แต่ว่าเพื่อนผมออกไปอีกก็ดิ
ความกว้างบัดนี้ อันนี้คือความยาว อ่าวัดความกว้างดูมันจะกินบ้านหลังใหญ่ขนาดไหนบัดนี้ อ่าปักไว้ อ่า เราจะทำบ้านยกโครงมุงราคาช่างบอกว่าใช้เวลาสี่วันอ่าสี่วันเสร็จอ่ายกโครงมุงราคาเทพื้นเรียบร้อยสี่วันเพิ่นว่า โอ้ทำไวเหมือนหนังการ์ตูนเลยนะครับเนาะ อ่ะผมก็ อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอ่าว่าสี่วันนี่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะอ๋อ ใส่หอดใส่บ่นี่ป้ามันคือเงาเดี๋ยวกูกวางมันนี่บอก
ว่างอยู่วะ
ฮะ เอา ใส่หอดใส่บ่นี่
สิบเอ็ดเมตรบ่
สิบเอ็ดเมตรจับขึ้นไปดู
เอาขึ้นไปอีก
ได้สิบเอ็ดเมตร
ต้องดีไซน์ไหม
ใส่ หอดนี่บอก
ได้แล้ววะ แต่ว่า
อ่า
ไอ้อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือลองเขาเพื่อไว้หรือเปล่าเพื่อเพื่อไว้เม็ดนึงแล้ว
เสาเสาสิอยู่ประมาณที่เมตรหนึ่ง
อ๋อเสาจะอยู่ตรงนี้เม็ดนึง
แอน
อ่า โอเค อาจจะจะอยู่ตรงนี้
เหลือเยอะมั้ง อันนี้บ้านใหญ่บ่
อ่าไอตัวนี้ตัวนี้จะเป็นพื้นที่บ้านใหญ่เอาเราเรามาวัดให้ดูบันสิบคูณสิบมันหอดใส่บัน อ่าเรารู้แล้วทีนี้นะ
มันเหลือสิบบ่นี่
อันนี้สิบเอ็ดนี่นี่
ฮะ
อันนี้สิบเอ็ดอันนี้สิบอันนี้
เออเอาเอาเรือดิเพราะว่าบ้านใหญ่เนี่ยตัวบ้านจะอยู่สิบคูณสิบ
อ๋อบ่พี่พี่
เอามาตรงนี้เอาเสานี้ขยับมาอีกอย่าติดกันไรขยับมาเพื่อไว้นะ ไหนสิบคูณสิบ
มันเหลือพื้นที่อยู่เท่าไหร่
เอาไหน
เอาวัดเบิดเลยวัดเบิดเลย
บอก
เอาเลยเอา
เออวันเลยเขาจะมาซีเรียออก
เออเอานี่
เอาวัดตรงด้วยนะ
ตัวเราคุ้มหาคือเก่า
อ่า
นี่พี่มันบ่พี่ พี่บ่
นั่นแหละ
มาละตรงปักไม่นั่นละเท่าไหร่นะ
ไหนเหลือเท่าไหร่
สิบเมตร
ฮะ
ยี่สิบเหลือครึ่งต่อครึ่งอยู่
เดี๋ยวอันนี้เหลือยี่สิบป่ะนี่
แม่น
ยี่สิบเมตรบอก
ครับ
ก็ยังได้โอเคอยู่
เขาเขาย่นย่นตัวนี้มาสิบย่นตัวนี้มาสิบมันอยู่พอดีเลย
อ่า โอ
เพราะว่านานาบ้านอันทั้งคางกันถนนน่ะสิบย่นเข้ามาสิบเมตร
้ อ่า โอ้ยังคำว่าสิบเมตร
เออจากกันหลังหลังกันสวนทุเรียนคนเผาสวนทุเรียนนี่
คนส่วนนี้
ย้ำเข้าอีกคลิป
ครับ
สิบเมตร
อ๋อ
ประมาณนี้
ครึ่งต่อครึ่ง
แบบประมาณ
โอเคโอเคโอเค
ได้